สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวกับส้มผักเสี้ยนอีกแล้วจ้ะ <laughs> ส้มผักเสี้ยนกับป่นปลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใหม่ศรีกลับกล้องให้ดูเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้า พี่น้องคะมาค่ะ มากินข้าวนะคะ อันนี้ป่นปลาจ้ะพี่น้องจ๋าป่นปลาย่างนะคะมาใหม่ศรีอบปลาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลวกผักค่ะพี่น้องจ๋าผักกะหล่ำเนาะค่ะเนาะกะหล่ำลวกแล้วก็ นี่เลยอ่าผักเสี้ยนดองค่ะพี่น้องจ๋ามีข้าวสวยด้วยนะคะ ไม่มีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ กับข้าวใหม่ศรีเด้อ มาค่ะพี่น้องคะกินข้าวกันจ้า ประเทศนอร์เวย์ร้อนแล้วค่ะพี่น้องจ้าฮ้อนฮ้อนร้อนแล้วร้อนแล้วยี่สิบองศายี่สิบสามองศานะคะ วันนี้ร้อนมากๆค่ะยี่สิบองศานี่ยี่สิบหน่อยๆนะคะ มาค่ะกินข้าวกันจ้ะ นี่เลยนะคะ กิน ป่นปลาค่ะ อืม วันนี้มีข้าวนะคะ แล้วก็ผักเสี้ยนดองค่ะ หืมแซ่บของพี่น้องจะแซ่บมาก อืม กับป่นปลาเด้อ ผักลวกจ้ะ อืม อืมแมงวัน <laughs> หน้าร้อนแมงวันก็จะเยอะจ้ะ บ้านฟาร์มเนาะ อืม มาค่ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแซ่บ ส้มผักเสี้ยนอีกค่ะ อ่อนแซ่บมากนะคะ อืม เอาอีกคำหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ป่นปลานะคะป่นปลาย่างเมื่อวาน ส้มผักจ้า แซ่บแซ่บ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อืม อืม แซ่บคักค่ะพี่น้องจ๋าอืม ใหม่ศรีขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ